อ่ะวันนี้นะเป็นวันที่เราเนี่ย จะเริ่มละ ที่จะมาดูเรื่องของดาวอังคารหรือว่าเลข 3 นั่นเองเวลาอาจารย์พูดถึงเลข 3 ก็เหมือนกับพูดถึงดาวอังคารนั่นแหละดังนั้นต้องทำความคุ้นเคยนะทบทวนอีกทีนึงตั้งแต่เราเริ่มบทเรียนมาเนี่ยเลข 1 หมายถึงดาวอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์ส่วนวัน เวลาที่เอาไปใช้ใช่ไหมอาจารย์หมายถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์นี่เกิดวันที่ 1อะไรเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการใช้ให้รู้ความหมายก่อนเลข 2 หมายถึงดาวจันทร์หรือคนที่เกิดวันจันทร์พระจันทร์คนที่เกิดวันที่ 2 ก็แล้วแต่ตอนนี้มาถึงเลข 3 หรือคนที่เกิดดาวอังคารมีดาวอังคารเด่นในดวงหรือใช้เลข 3 มากๆอิทธิพลของดาวอังคารย่อมส่งผลนะถึงคนคนนั้นแน่นอน เวลาพูดถึงดาวอังคารนะให้นึกถึงคนที่เป็นแบบเท่ๆแมนๆนักเลงที่โก้หน่อยๆคนที่เวลาเดินแล้วนะตามตำราท่านว่าเดินแบบอกผายไหล่ผึ่งแล้วก็บางทีโยงตัวคล้ายๆกับว่าเป็นคนมั่นใจตัวเองมากถ้าสมมติเราอะมีเพื่อนคนหนึ่งนะที่ทำอะไรแล้วแบบออกหน้าก่อนเลย เป็นคนที่ห้าวที่สุดเป็นคนที่สมมตินะต่อยตีกันเนี่ยคนเกิดวันอังคารนะพวกดาวอังคารเด่นในดวงก็แล้วแต่นะเปิดวงกันนะ กล้าที่จะออกไปนำเสนออะไรที่อยู่หน้าชั้นหน้าห้อง เป็นคนที่ เรียกว่า เป็นหัวโจกในลักษณะที่ทำให้คนน่ะตลกสนุกสนานคนที่ดาวอังคารเด่นนะ จะชอบทำอะไรสนุกสนุก สิ่งเสี่ยง ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดดาวอังคารนะถ้าหากว่ามองที่เด่นที่สุดเลยนะ ก็มีความกล้าหาญ ในด้านบวกอะนะวันนี้อาจารย์พยายามจะทำเปรียบเทียบให้เห็นว่าในด้านบวกก็มีด้านลบด้านลบก็มีด้านบวกเวลาที่คนที่ มีดาวอังคารเด่น ก็จะเป็นคนที่กล้าอย่างที่อาจารย์บอกว่า คนกล้าสายนี้นะ จะเป็นคนที่ทำอะไรทำก่อน แล้วคนกล้าเนี่ยขอพูดไปในรวมๆเลยว่าจะเป็นคนที่ฉลาด คิดอะไรเร็วมาก เพราะอะไร มันเป็นคุณสมบัติใช่ไหมของคนที่อยากจะทำอะไรแบบ ปัจจุบันทันด่วนทำก่อนชาวบ้านเขาดังนั้นเวลาที่เจอกับสิ่งที่ต้องตัดสินใจอ่ะพวกดาวอังคารเด่นอ่ะก็จะคิดอย่างรวดเร็ว คือสมองนะประมวลผลเร็วมาก แล้วก็ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะ บางทีอาจจะเรียนคะแนนมากคะแนนน้อยก็ได้แต่ว่าไหวพริบปฏิภาณ ในการแก้ไขปัญหานี่เป็นที่หนึ่งเลย ไม่แพ้ใครเลยถ้าเกิดสมมตินะเอาสถิตินะของคนที่ ไปแข่งคะแนนนะคณิตศาสตร์โอลิมปิกอะ ไปทำอะไรที่มันแบบคิดเลขเร็ว ต้องทำเร็วต้องตัดสินใจเร็วนะพวกดาวอังคารเด่นเนี่ยชนะ เลิศเลยเอาดาวอย่างที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่ของคนสงสัยเขาว่าดาวอังคารเด่นอาจจะหมายถึงเกิดวันที่3 ถ้า มีการคำนวณดวงดาวออกมาแล้วจากวันเวลาที่เกิดใช่ไหมดาวอังคารอยู่ตำแหน่งที่มีอิทธิพลกับชีวิต หรือว่าใช้เลข เบอร์โทรศัพท์ ที่มีเลข3มากๆเลขรถ เลขบ้านเลขร้านธุรกิจบางคนบอก เป็น เลขที่เป็นเลขประจำตัวที่ใช้บ่อยๆอย่างบางคนมีพฤติกรรมที่ ชอบซื้อเสื้อที่มีเลข3เพราะมีความชอบเป็นส่วนตัวลักษณะเงี้ยดาวอังคารหรือว่าเลข3ย่อมส่งผลกับชีวิตและกิจกรรมของชีวิตเช่นเดียวกัน คนเกิด ดาวอังคารคนที่มีดาวอังคารเด่นในตัวเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยของการใจดี แล้วก็มักจะเสียสละ ถ้าเกิดสมมติเราเห็นนะ เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขออาสาสมัคร1คนนะ ในการที่จะทำสิ่งนี้สิ่งนี้ คนที่ดาวอังคารเด่นจะอาสาก่อนเพื่อน จะเป็นธุระ จะมีความรู้สึกของการ ทำอะไรที่ กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำก่อน แต่ทีนี้เราก็ต้องมาดู คุณลักษณะที่มันจะเป็น ด้านลบติดมาด้วยแน่นอนทุกอย่างมีดีแล้วก็มีเสียใช่ไหมเรามาดู ถ้าเกิดว่าดาวอังคารน่ะมีความกล้าหาญ แล้วในบางครั้งเนี่ย ความกล้าหาญนั้นน่ะถ้าขาดความ วางแผนการยั้งคิดที่ดีใช่ไหมมันก็จะนำไปสู่ การมุทะลุ มุทะลุเนี่ย มันคือความ กล้าที่จะทำอะไรโดยที่ไม่ได้มีสติปัญญามากพอคล้ายๆกับว่าอาจจะหลงลืมเผลอสติหรือว่าใจร้อนเกินไปกล้าได้กล้าเสียจนขาดองค์ประกอบที่จะทำให้ มันเกิด การลงตัวมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าบางครั้งกล้าใช่ไหม แต่ว่า หลงลืมรายละเอียดก็จะกลายเป็นมุทะลุซึ่งมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายเช่นเดียวกัน ถ้าหากเรามองว่าในการกล้าหาญนั้นน่ะมันมีความฉลาด อยู่ใช่ไหม แต่การฉลาดนั้นน่ะเนื่องจากมันต้องฉลาดอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นพวกที่ดาวอังคารเด่นนะ คิดเร็วพูดเร็วทำเร็ว แต่สมาธิสั้นความหมายคือไม่สามารถที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดได้นานๆดังนั้นพวกดาวอังคารเด่นจึงเป็นไปได้สูงที่เวลาเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นนะให้ตลอดรอดฝั่งได้ในระยะยาวหลายต่อหลายครั้งชีวิตต้องเริ่มต้นใหม่เสมอเอ๊ะทำไมเราก็เก่งนะ เราก็คิด สิ่งนู้นสิ่งนี้นะได้มากมายได้รวดเร็วแต่ทำไมชีวิตมันถึงต้องวนมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเสมอพวกที่ใช้เลข3มากๆก็จะต้องรู้ว่าคุณสมบัติของเลข3นั้นข้อดีก็คือฉลาดหลักแหลมคิดเร็วด้วยนะ แต่ข้อเสียคือมันจะต้อง เนื่องจากคิดเร็วจนเกินไปอ๋อพวกดาวอังคารเด่นนี่จะพูดเร็วมากที่สุดถ้าแรปเปอร์ที่ต้องร้องเพลงเร็วๆใช่ไหมถ้า พวกดาวอังคารเด่นเนี่ยนะ น่ามีโอกาสเป็นแชมป์น่ามีโอกาสเหมือนกับว่า พูดเร็วคิดเร็วร้องเร็วได้แต่ถ้าเป็นคนจะพูดรัวๆจะมีคุณสมบัติให้คิดเร็วๆบางทีพูดหรือไม่ก็ได้นะแต่คิดเร็วแล้วก็พูดเร็วทีนี้คำถามคือถ้าคิดเร็วมากพูดเร็วมากโอกาสที่มันจะผิดพลาด มีสูง เพราะอะไรที่มันเร็วเกินไปใช่ไหมเหมือนขับรถเนี่ย เหมือนขับรถเร็วเกินไปมันแน่นอนโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุมันก็ย่อมสูงกว่าการขับรถช้าในคนขับคนเดียวกันความเชี่ยวชาญแบบเดียวกันไงนะแต่ว่าถ้าเกิดขับเร็วใช่ไหมโอกาสในการที่มันจะพลาดก็ได้เหมือนกันคนที่มีเลข3มีดาวอังคารอยู่ในดวงสูงเนี่ยเวลาที่คิดเร็วมันก็ผิดพลาด ได้มาก แล้วก็ง่ายด้วย อย่างเช่นคนที่มีดาวอังคารในดวงมากแล้วก็มักจะเจอปัญหาบ่อยๆเช่น พอคิดอะไรมาแล้วคิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วพูดเลยโอ้พูดเสร็จแล้ว บางทีมันก็ต้อง มาตามขอโทษ ในสิ่งที่เราพูดไปแล้วเรารู้สึกว่า เราคิดไม่ทันเนาะที่เราน่าจะ พูดบางส่วนเหมือนที่โบราณท่านว่าไว้ว่า จงคิดทุกคำที่พูดแต่อย่าพูด ทุกคำที่คิด พวกดาวอังคารเด่นเนี่ย เวลาที่สมองคิดแล้วประมวลผลอย่างรวดเร็วมากก็จะพูดไป เลยแล้วก็พูดทั้งหมดเลยดังนั้นโอกาสในการที่จะกระทบกระทั่งกับคน ก็มีมากจึงเป็นความเหนื่อยอย่างหนึ่งของพวกดาวอังคารเด่นที่เมื่อ คิดไปแล้วทำไปแล้วหรือพูดไปแล้วเนี่ยจะต้องเกิดข้อผิดพลาดแล้วก็ตามมาแก้ไขบ่อยๆเวลาที่เราจะเอาเลข3ไปใช้เนี่ยนะ เราก็จะมาเรียนรู้ในบท ต่อไปลึกๆเข้าไปว่าอ๋อในเมื่อมีคุณสมบัติด้านบวก แล้วคุณสมบัติด้านลบ อยู่ กับเลขนี้แล้วอ่ะตกลงเราควรใช้หรือไม่ควรใช้มันก็จะมี สูตรหรือมีวิธีการใช้ที่เป็นการบอกเราได้ว่า มันจะต้องดึงเอาข้อดี ของเลขเนี่ย มาใช้ได้หรือถ้าเรารู้ ว่าในเมื่อเลขนี้มันไปรวมหรือไปอยู่ในตำแหน่งที่มันเป็น ความเสียหายใช่ไหมเราก็อาจจะ รู้วิธีการเอาเลขบางเลขนะ ซึ่งไปอยู่คู่ ไปอยู่ใกล้ เอาไป ทำให้ มันเกิดการปรับเปลี่ยนในทางที่ดีได้ เวลาที่เรานึกถึงเลข3หรือให้เรานึกถึง2เรื่องก็พอเรื่องแรกคือ อ๋อเลข3หมายถึงดาวอังคาร เลขที่2คือ เป็นนักเลงที่คิดเร็วพูดเร็วทำเร็ว ถ้าย่อมาคำเดียวก็คือนึกถึงนักเลงเข้าไว้ คนที่เกิดดาวอังคารพอเราย้ำเตือนอีกทีหนึ่งว่า คนที่เกิดดาวอังคารเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับห้าวๆเท่ๆเป็นนักเลงนะเราก็จะนึก character นึกบุคลิกของเลขนี้ออกแล้วเวลาที่เราไปใช้เราก็จะจำง่ายนี่คือบทเรียนหนึ่งในหลายๆบทเรียนที่ค่อยๆมาเรียนรู้กันไปพวกเราจะค่อยๆเรียนรู้จากอาจารย์ในแต่ละตัวเลขแล้วก็ขอให้ทุกคนนะได้จดจำลักษณะที่เด่นๆของแต่ละเลขไว้พอถึงเวลาที่เราจะต้องเอาไปใช้เนี่ยในบทเรียนต่อไปเราจะ สามารถเป็นคนที่มีพื้นฐานที่ดีแล้วก็เอาไปใช้ได้อย่างคล่องแคล่วขอให้ทุกคนมี ลักษณะของการจดจำแล้วก็มีความรู้ที่สมบูรณ์แบบทุกคน